แล้วนะครับสวัสดีครับคุณเอ็ม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณเอ็มได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
โอเคต้อนรับคุณเอ็มเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองครับ
ครับผม
คุณเอ็มเคยมาเล่าเรื่องให้เราฟังสักครั้งหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับผม
อันนี้ครั้งแรกนะ
ใช่ครับ
และเรื่องนี้นี่เคยไปเล่าที่ไหนหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังนะ <laughs> อันนี้ที่แรกเหมือนกันนะครับ
ยังครับ ใช่ครับ
ตอนนี้คุณเอ็มอยู่จังหวัดอะไรครับ
ผมเป็นคนสุราษฎร์ครับตอนนี้อยู่สุราษฎร์ครับ
อ๋ออยู่สุราษฎร์สุราษฎร์เป็นไงบ้างฝนตกไหม
ตกทุกวันเลยครับ
ตกทุกวันเลยนะอยู่อำเภออะไรอ่ะคุณเอ็ม
ใช่ครับผม อยู่อำเภอเมืองเลยครับ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองนะ
ใช่ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนครับคุณเอ็ม
เรื่องเนี่ยมันเกิดที่เป็นค่ายทหารที่จังหวัดลพบุรีครับ
ค่ายที่
ซึ่ง
ลพบุรีอ๋อ
ใช่ครับเป็นค่ายค่ายหนึ่งซึ่งค่ายเนี่ย เป็นค่ายที่ เพื่อนผมทำงานอยู่ แล้วผมจะแวะไปหาเพื่อนช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นประมาณ7-8 ปีที่แล้วที่ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ครับผมก็
อือฮึ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็จะ แวะไปหาเพื่อนช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
แล้วพอแบบ ช่วงนั้นคือเพื่อนมันได้ตำแหน่งใหม่ก็ยังได้ บ้านพักหลังเนี้ย หลังแรก
ครับ
แล้วก็บ้านที่ได้มาเนี่ยลักษณะก็คือเป็นบ้านลักษณะสองชั้นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้อะครับ
อือหือ
นะฮะ แล้วคือด้านบนเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าด้านล่างก็คือยังเป็นลักษณะแบบรกร้างแบบเหมือน
ครับ
ยังมีพวกเศษขยะอะไรพวกนี้ยังอยู่
อือหือ
ปกติ
ครับ
ผมก็เห็นมาก็ไปเที่ยวปกติ พอ ใช้ เหมือนเพื่อนมันก็ใช้ชีวิตปกติไปสักระยะ2 ปี เริ่มหาเพื่อนก็เลยมันเขาปรับตำแหน่งขึ้นนะครับ
ครับ
เริ่ม เหมือนต้องเข้าเวรหรือต้องมา ไป รับหน้าที่ที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลตรงส่วนอื่นซึ่งไม่มีคนอยู่บ้านซึ่งเขามีหมาแมวอยู่ เขาเลยต้องหาลูกน้องมาดูแลบ้านอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
เขาก็เลยทำการเคลียร์ด้านล่างทิ้งพอทำการเคลียร์ด้านล่างทิ้งปุ๊บ ก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็คือเหมือนว่าพอผมไป บ้านเขาเนี่ย ช่วงที่ผม ไปพักก็ไม่มีอะไรปกติทุกอย่าง
อือฮึ
แต่ว่าตอนนั้นคือผมกำลังจะกลับ ก็คือเหมือนกับกำลังจะกลับขึ้นรถตู้เงี้ยครับ กำลังเอาอาหารแมวเหมือนให้อาหารแมวเล่นกับแมวอยู่
ครับ
ตรงบริเวณชั้นสองมันเป็นเหมือนอาคาร ชั้นไม้อะครับ
อือฮึ
แล้ว ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบๆตัวผมอะ
ครับ
เหมือนคนเดินเหยียบส้นนะครับรองเท้าหนักๆเลยปึ้ง
ตึงตึงตึง
ปึ้งปึ้ง
อือ
ใช่ครับเดินบริเวณรอบๆผมก็นึกว่า เป็นคนดูแลบ้านผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
อะฮะ ครับ
แต่ผมก็หันไปดูอ่ะก็ ไม่สนใจก็เลยเล่นๆไปสักพักหนึ่ง
อืม
สักพัก ก็มีเสียงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็เดินวนรอบผมอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
ผมก็เลย รีบให้แล้วก็รีบลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปดูว่ามีใครอยู่ข้างล่างบ้าง สรุปทุกคนอยู่ข้างล่างหมดไม่มีใครอยู่ข้างบน
มีเราอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
อะฮะๆ
และหมากับแมวก็อยู่ข้างล่างหมดมีแค่แมวตัวเดียวที่ผมเล่นอยู่ ทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม ครับ
มีแมวตัวเดียวที่ผมเล่นอยู่ตอนนั้น
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นจนผมกลับบ้าน ได้จับกลับกรุงเทพไป แล้วก็ มาผ่านมาประมาณสัก4-5 เดือนได้อะครับ
อือฮึ
รู้สึกว่า ครั้งเนี้ย ผมอะจะเจออีกรอบหนึ่ง แต่ว่าผมก็มาเล่าให้ฟังกับทางเจ้าของบ้านว่าเออผมเจอลักษณะอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ว่า เจ้าของบ้านก็บอกผมว่าเพ้อเจ้อคิดไปเอง
อืม อืม
ผมก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าผมก็อาจจะคิดไปเอง
ครับ
อาจจะเป็น เสียงรถบรรทุกหรือเสียงรถที่มันวิ่งผ่านอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
อือฮึ
ผมก็เลยมาคิดเองสักพักผมก็ผ่านไป พอ หลังจากนั้นมาสัก2 อาทิตย์ เขาเหมือน เรียกลูกน้องเขาอะครับขึ้นมาตำหนิเรื่องอะไรสักอย่างเรื่องทำความสะอาดบ้านไม่สะอาดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ครับ
ขึ้นมาข้างบนกำลังยืนคุยกันอยู่เขาบอกว่ามีเสียงคนเดินรอบๆเขาอะครับ
อืม
ตอนนั้นเขายืนกันสามคนนะครับเขาบอกยืนรอบๆเขาอะเดินรอบๆเขาสามคนอะ
อืม
จนทั้งหมดสามคน มองหน้ากันว่า ใคร แล้วก็ทุกคนก็หยุดคุยแล้วก็ แยกย้ายกันออกไปเลย
คือมันเป็นความรู้สึกว่ามีเสียงคนเดินอยู่รอบๆแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
มันเป็นรอบๆแบบว่าเหมือนอยู่ข้างนอกบ้านหรืออีกห้องหนึ่งหรือว่า
ไม่ครับ
เดิน
เหมือน
เหมือนเดินอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยเหรอ
เราพี่เจนั่งอยู่ ใช่ครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อะฮะๆ
แล้วก็อันนี้ก็คือเหตุการณ์แบบเนี้ยคือผมว่าโอเคสำหรับการเดินนะมันเสียงมันเป็นแค่เสียงไงผมโอเคอยู่
ครับ
แต่สำหรับที่ไม่โอเคสำหรับผมอ่ะ
อืม
คือ ไฟฟ้าเปิดเอง ทีวีเปิดเองพัดลมเปิดเอง ปัดพระปัด
ฮะ
รอห้า
เปิดเองหมดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคืนผมนอนนอนอยู่เนี่ยทีวีในห้องเปิดเอง
เออ ครับ
เพื่อนก็บอกอ๋อสงสัย
ทับรีโมต
ทีวีมันช็อต
เออ
อ่า แต่ผมบอกว่าไม่ใช่หรอก ทั้งทีวีข้างในทั้งทีวีข้างนอกมันเปิดเองหมดเลย
อะฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้ามันจะช็อตมันจะไม่ช็อตทั้งสองเครื่องอะฮะ
อืมๆ
และแอร์อยู่คือผมมาจำได้ว่าผมมาปิดแล้ว
ครับ
แล้วคือผมออกไปข้างนอกปุ๊บแล้วผมกลับเข้ามา กับว่าแอร์ยังติดอยู่
ครับ
อ่า และไอ้ที่ผมอะไม่พอใจสุดคือบอกว่าเขาปัดพระลงมาแล้วก็ปัดรอห้าลงมาอันเนี้ยคือผมไม่พอใจสุด
หมายถึงพระที่อยู่บนหิ้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
องค์รัชกาลที่5ก็ร่วงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
ก็คือผมแล้วหลังจากนั้นคือผมก็ส่งเรื่องมาทางเพจ The Sixth Sense นะครับแล้วคือเหมือนกับว่าตอนนั้นคือผมก็บอกเออ
ครับ
เล่าไปสักพักหนึ่งแต่ผมก็คิดได้ว่าเออถ้างั้นผมลองเอา ท้าวเวสสุวรรณมาลองไว้ที่บ้านดู
อืม ครับ
แล้วรู้สึกมันก็หายไป หายไปประมาณสัก2 ปีได้มั้ง
อืมๆๆ
ก็เงียบไปเลย
ครับ
แล้วอยู่ๆมันก็กลับมาอีก
อือฮึ
แล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนกับทีวีพัดลมอะไรพวกเนี้ยติดกลับมาเป็นเหมือนเดิมเสียงเท้ากลับมาเป็นเหมือนเดิม
อือฮึๆ
จนผมก็เลย ไปเอาฮูอากงมา
ครับ
ติด
อืม
แอบติด โดยไม่ให้เจ้าของบ้านรู้อะครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ได้นับถือเทพจีนอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
ผมก็เลยไปแอบติด
ครับ
แล้วเหมือนกับว่า ก็ยังมีเสียงอยู่
อ้อๆๆๆ
แล้วก็เห็นคนดูแลบ้านบอกว่ามีกลิ่นหมาก
อื ม
ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่กลิ่นหมากนะ ที่ผมได้กินอ่ะ เป็นเหมือนเสียงผู้หญิง
ครับ
อ่า ที่ผมได้ยินอ่ะเป็นเสียงผู้หญิงคุยกัน
อืม อือฮึ ครับ
อ่าแต่ว่าน้องๆที่คนดูแลบ้านเขาจะบอกว่าเป็นกลิ่นหมากบ้างเป็นกลิ่นธูป แล้วก็มีเหมือน มีตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงคนเรียก
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึอือฮึ น่าเข้าไปถ่ายเนาะ
จริงๆอะผมอะ ตอนช่วงนั้นอะคือผม ปวดหัวหนักมากจนแบบ คือไปหาประเภทแบบ คนเห็นผีอะไรประเภทเนี้ย
อืมอืมอืม
ช่วยดูเขาบอกว่า
ครับ
เป็นเจ้าที่ที่แรงมาก
อืม
แล้วผมก็ถามว่าแล้วในค่ายทหารแบบเนี้ย มันจะเป็นเจ้าที่ได้ยังไงในเมื่อมันเป็นค่ายทหารอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่ามันเขาก็บอกไม่ได้ว่าเป็นเจ้าที่ที่ไหนเพราะว่า มันเป็นเจ้าที่ที่ในนั้นผมก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเพราะว่า
อือฮึ
มันแต่ละบ้านมันก็มีศาลพระภูมิแต่ละบ้านอยู่แล้วอะครับแต่บ้านเราอ่ะไม่มี
ครับ อือฮึ
อ่าฮะแต่ว่ามันมีพระพรหม
อืม
มีศาลนู่นศาลนี่อะไรปกติอยู่แล้วครับ ในค่ายอะครับ
ครับ
อืมแต่เรื่องไหว้เจ้าที่ผมยังไม่ได้ไหว้เพราะผมไม่รู้ว่าต้องไปไหว้ยังไง
ครับ
อ่าฮะ
อืม เพราะจริงๆแล้วต่อให้เป็นค่ายทหารนะฮะซึ่งก่อนจะ เป็นค่ายทหารก็อาจจะ มีพื้นที่ของชาวบ้านอยู่ก็เป็นได้ถูกไหมที่ทำกิน
ใช่
หรืออาจจะเป็นแบบ ก่อนที่เขาจะ เวนคืนที่อ่ะผมว่านะ ต่อให้เป็น
ครับ
ไม่ได้เป็นเวนคืนที่ให้เป็นที่ทหารก็ยังสามารถ มีเจ้าที่ได้นะโอ้ เพราะว่าที่ผืนนี้เราไม่รู้อะเนาะว่าผ่านมากี่หมื่นปีดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอาหลักหมื่นปีดีกว่าพันปีหมื่นปีอย่างเงี้ยอืม
อ่าแต่ อ่าฮะ
อืมฮึอืมฮึ ถอยเยอะไป
อืม
อาจประมาณสัก400ปีที่ผ่านมาก็ได้อะ
ครับ
อืมอืมอืมก่อนสมัยอยุธยา
อ่าฮะ
อืม แล้วผมถามหน่อยคุณเอ็ม ก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปอยู่เนี่ยเคยถามคนอื่นไหมว่าใครเขาเป็นคนอยู่และเขาเจออะไรไหม
ครับ อ๋ อคือ ผมเคยถามพี่เขาว่า
ครับ
เจ้าของ ที่ พี่ที่เขา ก่อนหน้าเนี่ยเป็นใครเขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่เขา เขาเสียชีวิต
อืม
โดยอุบัติเหตุรถยนต์ แต่ผมอะมีความคือผมอะเป็นคนมีเซนส์ประเภทหนึ่งที่ไม่ได้เห็นนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่เขาอ่ะ
ครับ อืม อืมอืมอืมรู้สึกว่าไม่ใช่เขารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนอื่น
ใช่
และรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมฮึ
แล้วก็ลูกน้องเขาอ่ะเขาบอกว่าเวลาขับผ่านหน้าบ้านอ่ะจะเห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆ
อืม
กวาดหน้าบ้านอยู่
ครับ
อือหือ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึโอ้อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันแหละว่าคืออะไรเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าไปลพบุรีเมื่อไหร่ บอกนะฮะ
อ๋อได้ครับ
<laughs> แล้วก็แบบว่าไลน์เข้ามาเลยไลน์แล้วก็วิดีโอเป็นไลน์วิดีโอแล้วผมก็วันนั้นอาจจะนัดน้องมาใช่ไหมน้องทีโอมาหรือออฟมาแล้วก็ดูไลน์วิดีโอกันว่าเนี่ยตรงนี้มีนี่มีนี่มีนี่ซึ่งถ้าเราเข้าไปถ่ายเขาคงไม่อนุญาตให้เราเข้าแน่ถูกไหม
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไลน์วิดีโอเลยเนี่ยเห็นตรงนี้เห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเอาแบบนั้นไหม
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เออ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 โทรมาหาผมเบอร์นี้นะ
ได้ครับผม
<laughs> อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ได้ผมก็อยากรู้
เออเออ
ว่าตกลงเขาเป็นใครกันแน่อะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เออได้โอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าไปแล้วยังไงนัดกันนะคุณเอ็มนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณคุณเอ็มมากๆนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังในค่ำคืนนี้นะครับคุณเอ็ม
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม